เคยไหม ถึงเวลาที่ข้าวต้องเกี่ยว แต่หารถเกี่ยวไม่ได้
ฮัลโหลพี่ ไหนปีนี้พี่บอกจะมาเกี่ยวให้ผมไง ทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้ แล้วผมจะหารถเกี่ยวที่ไหน ฮัลโหลพี่ พี่ โถ่ไว้ พี่ครับพี่ครับบ้านที่มีรถเกี่ยวไปทางไหนครับ
นู่นครับไปตรงนู้นเลยครับ
พี่ครับ บ้านที่มีรถเกี่ยวไปทางไหนครับ
ทางนู้นค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ พี่ครับ มีคนอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับพี่ พี่ครับ
ถ้าฝนมาเราจะทำกันยังไง
รถเกี่ยวก็ไม่มี ก่อนหน้านี้เห็นมีเยอะแยะ ปีนี้หายไปไหนหมด
ก็นาบ้านเราดินมันโลม ใครเขาจะยอมมาเกี่ยวให้ล่ะ
แล้วจะทำยังไงข้าวจะเกี่ยวได้อยู่แล้ว จะลองเข้าไปคุยกับเขาดีไหม
แต่ถ้าต้องตามหารถเกี่ยวแบบนี้ทุกปี ก็ไม่ไหวเนาะ
เอาไอ้หนุ่มกินข้าวมายัง มามามากินข้าวกันก่อน
ทานข้าวค่ะ ทานข้าวนะคะ
แม่วันนี้แกงอะไรแม่
เฮ้ย เอ็งอะคิดไม่ผิดหรอก ของมันดี พี่อะใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว แต่เอ็งก็อย่าเพิ่งเชื่อไปละ ถ้าเอ็งยังไม่ได้ลองด้วยตัวเอง
ขอบคุณครับพี่ แป้ง พี่มีของจะให้ นี่เป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
โอ้โห ไอ้หนูไม่มีให้แม่บ้างเหรอ
ของแม่ที่พ่อจัดให้
จริงนะพ่อ
จริงเพราะเรามีเจ้าช้างอยู่แล้ว จะเอากี่เส้นก็ได้
จริงๆนะพ่อ
จริง เอาเส้นใหญ่ๆเลย